ดวงคนวันศุกร์การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปในเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ ดวงการงานนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้การงานของคุณนะคะ ราบรื่นไหลลื่นนะคะ แล้วก็สบายๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความคิดมีไอเดีย ในการคิดสร้างสรรค์งานใหม่ๆนะคะ หรือใจของคุณนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตามฤดูกาลตามเวลาณตรงนี้ ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณมักจะใช้ความคิด ใช้อุดมคติและทัศนคติที่ดีในการขับเคลื่อนการทำงาน จะทำให้หน้าที่การงานของคุณนะคะ ผ่านพ้นไปได้ในช่วงเจ็ดวันนี้อย่างง่ายๆสบายๆ งานของคุณนะคะจะมีเข้ามาแต่ก็ยังสามารถปรับเข้าใจและเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ค่ะ